สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับคำพยากรณ์ดวงรายเดือน ซึ่งก็ได้ล่วงเลยมาถึงเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับ เผลอแป๊บเดียวก็ถึงสิ้นปีกันอีกแล้ว และก็เตรียมเข้าสู่ศักราชใหม่ ซึ่งปีหน้า 2569 จะเป็นปีที่ท้าทายกับทุกดวงชะตาอีกปีทีเดียวครับ ให้เตรียมตัวเตรียมพร้อมกันให้ดีๆ แต่ก่อนจะถึงปีหน้า เรามาดูที่ช่วงสุดท้ายของปีนี้กันก่อนครับ มาดูกันว่าช่วงท้ายปีแบบนี้ ใครจะดวงเฮงดวงปังส่งท้ายปีกันบ้าง แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่ามีหลายดวงทีเดียวที่จะดวงเฮงปังส่งท้ายปีกันอย่างงดงาม ก็ไปรอฟังกันในรายละเอียดดวงต่อจากนี้ได้เลยครับ แล้วก็มาถึงวันนี้ก็เข้าสู่ช่วงท้ายปีกันแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านกว่าจะมาถึงวันนี้ได้ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆทีเดียวครับ บางคนแทบจะเอาตัวไม่รอด เจอมาหนักตลอดทั้งปี บางคนก็สาหัสสากรรจ์กว่าจะมาถึงวันนี้ หมดอะไรไปเยอะในชีวิต แลกอะไรมาก็มาก สูญเสียไปตั้งเท่าไหร่ ก็ยังเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ ที่สู้เพื่อความอยู่รอด เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า แต่กับดวงบางคนก็ไม่ได้เจออะไรหนักหนามากนัก อยู่ระดับกลางๆ ดีบ้าง แย่บ้าง เรียกว่าชะตาเรียบง่าย ไม่หนักไม่เบา ไม่แย่แต่ก็ไม่ได้ดีอะไร ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตา แล้วก็บุญกรรมที่ทำมาทั้งในปัจจุบันชาตินี้และในอดีตชาติ ที่เราไม่รู้ว่าเราทำกรรมดีกรรมชั่วอะไรมาบ้าง ซึ่งไม่มีใครรู้ได้ ก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมันมากครับ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ประกอบแต่กรรมดีให้มากๆ สะสมไปเรื่อยๆ อนาคตย่อมดีขึ้นกว่าวันนี้แน่นอนครับ ใครจะดีจะชั่วยังไง จะรวยจะจนแค่ไหน ก็เรื่องของเขาครับ ไม่ต้องไปสนใจคนอื่นมาก อย่าเผลอเอามาเป็นอารมณ์ ได้ยินได้ฟังได้เห็นอะไรมา ก็ทำให้เป็นเหมือนกับลมที่มันพัดผ่านมา แล้วก็ผ่านไป ไม่มีผลอะไรกับชีวิต ทำทุกวันที่มีให้ดีก็พอละครับ ต่อไปมันก็ต้องดีขึ้นอย่างแน่นอน เอาละครับ พูดมามากแล้ว เรามาดูรายละเอียดดวงในช่วงส่งท้ายปีกัน ว่าดวงใครจะเฮง ดวงใครจะปัง ใครจะรุ่ง มีโชคมีลาภ ได้อะไรดีๆบ้าง ในเดือนส่งท้ายปีนี้ ไปดูกันเลยครับ พยากรณ์ดวงส่งท้ายปี เดือนธันวาคม 2568 กับภาพรวมดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกรกฎ ภาพรวมดวงชะตาเดือนธันวาคม เป็นเดือนที่ดวงดีมากในหลายด้านด้วยกันครับ เดือนนี้คุณจะพบกับเรื่องดีๆหลายอย่าง ทั้งด้านการเงิน โชคลาภ ความสำเร็จ เรียกว่าเป็นเดือนที่ดีที่สุดในหลายเดือนที่ผ่านมา และจะเต็มไปด้วยความสุข ความสมหวัง ทำอะไรก็มักโชคดี ราบรื่น เพราะว่าปัญหาอุปสรรค สิ่งที่มาคอยขัดขวาง เรื่องเลวร้ายต่างๆ ได้มาถึงจุดสิ้นสุด เดือนนี้ทำอะไรจึงไม่ค่อยมีปัญหาติดขัดแต่อย่างใดครับ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ดวงโชคลาภก็จัดเต็ม มีโชคมีลาภจากก้อนเล็กๆ ไปจนถึงโชคลาภก้อนใหญ่ เป็นไปได้ทั้งหมดครับ ซึ่งดวงโชคลาภระยะนี้จะเป็นโชคเรื่องเงินเป็นหลักครับที่ได้จากการเสี่ยงโชคถูกหวยถูกรางวัลจากเงินทองรายได้ที่หมุนเวียนเข้ามาหาคุณเยอะขึ้นมากกว่าเดือนที่ผ่านๆมาครับ เดือนนี้จึงเรียกได้ว่าดวงดีด้านการเงินมีโชคลาภเด่นและมีเกณฑ์ได้โชคใหญ่อีกด้วยครับ ไอ้เรื่องโชคลาภนี้เวลาจะเกิดกับใครมันมักจะมาแบบไม่ทันตั้งตัว และก็ชอบมาแบบเผลอๆครับไม่ได้ตั้งใจ บางคนนั่งอยู่เฉยๆลาภลอยก็มาหา โดยที่ไม่ต้องพยายามอะไรมากบทจะมามันก็มาของมันเอง แต่ถ้าเราไปตั้งใจมากอยากจะได้มันมากๆใจจดใจจ่อจริงจังกับมันเต็มที่ไอ้แบบนี้มันไม่ค่อยจะเข้ามาให้เห็นกันหรอกครับส่วนใหญ่จะผิดหวังซะมากกว่า อย่างผมทำนายว่าดวงคุณกำลังจะมีโชคมีลาภเดือนนี้ก็อย่าไปลุ้นไปเกรงมันมากเกินไปนะครับเดี๋ยวมันจะไม่มาเพราะอย่างที่บอกครับมันชอบมาตอนเผลอๆตอนที่ไม่ได้หวัง ไม่ได้สนใจมันมากจังหวะแบบนี้แหละครับมันจะชอบมา เพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็ทำใจให้สบายๆครับ ใครจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อเก็บไว้งั้นๆครับไม่ต้องไปลุ้นกันตัวโก่งอย่าไปตั้งใจมันมากไปปล่อยไปลืมมันไปบ้างถึงเวลาโชคลาภมันจะมาของมันเองลองดูนะครับ ต่อมาเรามาดูดวงการเงินกันบ้างครับ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ครับว่าคุณจะมีโชคเรื่องเงินดีมากกว่าปกติในเดือนนี้ครับการเงินจึงเป็นจุดที่ดวงดีเช่นกัน คุณจะได้หมุนเงินก้อนใหญ่กันตั้งแต่ต้นเดือนเลยทีเดียวครับและก็ตลอดทั้งเดือนเรื่อยไปจนถึงปีหน้าเลยทีเดียวครับ ฟังเหมือนนานแต่ที่ไหนได้แค่เดือนเดียวก็ถึงปีหน้าแล้ว แต่ว่าแค่เดือนเดียวถ้าดวงมันดีเด่นมากๆมันอาจจะพลิกฐานะจากคนธรรมดากลายเป็นคนที่ร่ำรวยขึ้นมาก็ได้ครับ เพราะว่าดวงเปิดทางเงินทองไหลมาเทมาจากทุกที่ทุกทาง หลังจากที่ก่อนหน้านี้มันเคยอัดอั้นมาสักพักบางคนก็เป็นแรมปีที่เงินไม่เข้าเลยหรือเข้าไม่ดีเท่าที่ควร แต่เมื่อถึงเวลาดวงเปิดการเงินเปิดมันจะมีเข้ามาอย่างเกินความคาดหมายครับอย่างไม่ทันตั้งตัว เงินจะมาจากหลายทางนะครับทั้งจากโชคลาภจากการกระทำจากการลงทุนการค้าจากการที่มีคนมาช่วยเหลือเข้ามาอุปถัมภ์ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมครับ ผมบอกได้กว้างๆเท่านี้นะครับส่วนจะมีอะไรนอกเหนือจากนี้ไปก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละคนนะครับ หรือจะเรียกว่าขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคน แต่ก็การันตีได้ว่าการเงินในเดือนนี้ดีขึ้นมากอย่างแน่นอนครับรับรองว่าไม่ผิดหวังครับ ส่วนการใช้จ่ายต่างๆก็จะเป็นไปด้วยความคล่องตัวดีครับหมุนเงินได้คล่องไม่สะดุดมีเงินเหลือกินเหลือใช้มากขึ้นใครอยากจะซื้ออะไรอยากได้อะไรก็มีโอกาสซื้อได้สบายครับไม่ต้องกลัวว่าเงินจะหมด แต่ก็พยายามเก็บเงินไว้บ้างนะครับเผื่อสำรองไว้ยามฉุกเฉินยามจำเป็นจะได้ไม่เดือดร้อนเวลาที่มีเรื่องใช้เงินกระทันหันจะได้ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพิ่มอีก บางคนลำพังหนี้เก่าก็ยังใช้เขาไม่หมดแต่ก็ต้องไปเป็นหนี้เพิ่มอีกเป็นดินพอกหางหมูไปเรื่อยๆแบบนี้เมื่อไหร่หนี้สินจะหมดสักทีครับ เรื่องการจัดการเงินก็เป็นเรื่องสำคัญครับอย่ามองข้ามตอนที่เราได้เงินมาเยอะก็แบ่งเก็บแบ่งออมไว้บ้างครับอย่างน้อยสัก 10% ทุกๆเดือนก็ยังดีครับเก็บไปเรื่อยๆอย่างได้เงินมา 30,000 ก็เก็บไปเลยครับ 3,000 ได้เงินมา100,000ก็เก็บสัก10,000หรือใครได้เงินมา1,000ก็เก็บไว้เลย100ทุกครั้งนานวันเข้าเราจะมีเงินก้อนใหญ่ขึ้นมาเองครับ ผมเองก็ทำแบบนี้มา20กว่าปีแล้วเหมือนกันครับ ก่อนหน้านี้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่เลยไม่รู้ทำไมพอมาตรวจดวงตัวเองก็ถึงรู้ว่าเป็นคนที่เก็บเงินไม่อยู่ ไม่ใช่ว่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อมีเงินเมื่อไหร่ก็มักจะมีคนมาช่วยใช้เงินมีเรื่องให้ต้องเสียเงินเสียทองจากนั้นมาผมก็พยายามเก็บก่อนใช้ตลอดเอาไปฝากธนาคารบ้างเอาไปซื้อสลากซื้อหุ้นบ้างจะได้เอาเงินออกมายากๆหน่อยก็ช่วยแก้เคล็ดเรื่องเก็บเงินไม่อยู่ได้ดีทีเดียวครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูบ้างนะครับ ส่วนเรื่องดวงการงานก็จะเป็นเดือนของการเคลื่อนที่เปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานบางครั้งก็อาจจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันไม่ทันตั้งตัวหรือเกิดขึ้นเร็วมากทั้งๆที่ก็รู้มาก่อนหน้านี้แล้วแต่ก็ยังตั้งตัวไม่ทันอยู่ดีจุดนี้จึงต้องระวังไว้หน่อยครับจะทายว่าดีก็ได้หรือทายว่าไม่ดีก็ได้เช่นกันครับมันขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ของแต่ละคนของแต่ละดวงชะตา บางคนอาจจะเจอเรื่องดีได้โยกย้ายงานเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งย้ายหน่วยงานหรือว่าย้ายสาขาตามที่ตั้งใจไว้ ส่วนบางคนเจอเรื่องไม่ดีอาจจะถูกให้ย้ายกระทันหันแบบไม่เต็มใจหรือถูกบีบให้ออกสมัครใจลาออกเปลี่ยนงานแบบไม่ทันตั้งใจบริษัทปิดกิจการกระทันหันไม่บอกไม่กล่าวล่วงหน้า อันนี้ก็ต้องระวังครับมันมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นดวงการงานจะมีการเคลื่อนย้ายอย่างชัดเจนไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งครับ ขอให้คุณผู้ฟังเตรียมพร้อมรับมือให้ดีครับ ถ้าเป็นเรื่องดีก็ยินดีด้วยครับแต่ถ้าเป็นเรื่องร้ายก็ตัวใครตัวมันครับเอ้ยไม่ใช่ถ้าเป็นเรื่องร้ายก็ให้เตรียมตัวรับมือไว้ตั้งแต่เนิ่นๆครับหาแผนสำรองไว้ 1 2 3 ถึงเวลาจะได้มีทางไปต่อครับ เดือนนี้ดวงมีเกณฑ์เคลื่อนที่เดินทางไกลชัดเจนครับเริ่มกันตั้งแต่ต้นเดือนธันวาเลยทีเดียวหลายคนก็เริ่มจะออกเดินทางกันแล้ว บางคนก็ไปท่องเที่ยวกลับบ้านกลับต่างจังหวัดกลับภูมิลำเนากลับไปเยี่ยมพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ช่วงเทศกาลต่างๆและก็ช่วงปีใหม่ ก็จะมีการเดินทางสัญจรกันคึกคักเป็นพิเศษครับ บางคนกลับต่างจังหวัดช่วงปีใหม่แล้วกลับมาทำงานต่อแต่บางคนก็อาจจะอยู่ยาวตั้งใจกลับไปเลยกลับไปตั้งหลักที่บ้านเกิดที่ต่างจังหวัด จะยังไงก็แล้วแต่ครับก็ขอให้ความตั้งใจนี้เป็นสิ่งที่ดีเกิดความโชคดีสำเร็จสมหวังตามที่ตั้งใจไว้ทุกประการครับ และช่วงส่งท้ายปีนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านให้หาเวลาไปทำบุญส่งท้ายปีกันครับเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว การทำบุญทำทานก็ง่ายๆครับเช่นตื่นแต่เช้าไปใส่บาตรในวันขึ้นปีใหม่ไปถวายสังฆทานปล่อยชีวิตสัตว์ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วหรือเจ้ากรรมนายเวร หรือใครจะสะดวกไปสวดมนต์ข้ามปีก็เป็นสิริมงคลดีเช่นกันครับถือเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเปิดดวงรับสิ่งดีๆในวันขึ้นปีใหม่ ก็ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกคนครับ และก็ขอให้การเดินทางต่างๆในช่วงเทศกาลปีใหม่เป็นไปอย่างราบรื่นแคล้วคลาดปลอดภัยปราศจากอุปสรรคอันตรายใดๆเดินทางกันอย่างมีความสุขขากลับก็ขอให้กลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพกันทุกคนครับ และอย่าลืมดื่มไม่ขับเมาแล้วก็อย่าขับรถครับ ส่วนใครที่ต้องขับรถเดินทางไกลๆก็ควรเตรียมสภาพร่างกายให้พร้อมครับพักผ่อนนอนหลับให้เต็มอิ่มจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุครับ และท้ายนี้เราก็ดูดวงกันมาจนหมดปีกันอีกแล้วนะครับสำหรับปี 2568 ที่กำลังจะผ่านพ้นไป คำทำนายต่างๆในแต่ละคลิปที่ผ่านมามันอาจจะดีบ้างแย่บ้างไม่ถูกใจใครไปบ้างถ่ายไม่ตรงถ่ายไม่แม่นยังไงก็อย่าถือสาหาความผู้จัดทำและก็ทีมงานเลยนะครับเพราะเราตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่ ซึ่งคำทำนายทั้งหมดที่ผ่านมาจนถึงวันนี้หากเกิดความผิดพลาดประการใด ผู้จัดทำขอน้อมรับไว้แต่เพียงผู้เดียวและจะปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นต่อไปในปีหน้า คำพยากรณ์ทั้งหลายที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันหากได้ล่วงเกินใครไปบ้างโปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อกัน และท้ายนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยในสากลโลกจงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนปราศจากอุปสรรคอันตรายใดๆทั้งปวง ขอจงประกอบแต่คุณงามความดี อยู่ในศีลในธรรมเป็นที่รักของมนุษย์สรรพสัตว์และเทวดาทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ